ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ เสียงอาจจะแหบพร่ากันไปสักนิด เพราะเมื่อวานต้องเดินสาย ทำคำชี้แจงเรื่องการรัฐประหารกัน ตลอดระยะเวลาทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นรายการสดดักสัมภาษณ์ และโทรศัพท์ จึงมีสภาพเป็นแบบนี้ ปรากฏการณ์ เหนือธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นธรรมชาติ จากพระอาทิตย์ทรงกลดวงกลมขนาดใหญ่ เหนืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แดดจ้า หลังจากนั้น ฝนตก ปรากฏการณ์ รุ้งสองชั้นครึ่งวงกลม ณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บัดนี้ได้สำแดง ให้เห็นอยู่สองประการ หนึ่ง ในคดีเรื่องคลิป ที่ประธานวุฒิสภาโดยการเข้าชื่อของสมาชิก วุฒิสภานั้น ได้มีมติเอกฉันท์ รับเรื่อง ไว้พิจารณา ในกรณีเนี่ยนะครับแปลความว่าถอดถอนนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงเก้าต่อศูนย์ นี่ยกประโยชน์ให้กับพระอาทิตย์ทรงกรด ส่วนปรากฏการณ์ รุ้งกิน ว่ากินน้ำก็ไม่ได้ก็กินอุ้งอิงก็แล้วกัน ด้วยเสียงเจ็ดต่อสอง ความเป็นจริงนั้นก็คือเก้าต่อศูนย์นั่นแหละ แต่ว่าอีกสองคนนั้น เขาให้พักเฉพาะบางส่วน เจ็ดคน ยุติในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่พลังของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับการดูถูกดูแคลน ว่าไม่มีคน เราก็บอกว่ามืดฟ้ามัวดิน ตอนฝนตกนี่ใจหายกันพอสมควร แต่ว่าหลังจากฝนหยุดนั้นคนก็หลั่งไหล จนกระทั่งเป็นภาพที่ปรากฏ และที่สำคัญนั้นก็คือว่า พี่น้องประชาชนมาโดยธรรมชาติ ไร้ซึ่งการจัดตั้ง นี่คือความน่ากลัว ถ้าระบบขนแบบนี้นะครับแบบเดิมๆเราอาจจะไม่มีความตื่นเต้นอะไร แต่ปรากฏการธรรมชาติแบบนี้นั้น ทำให้เนี่ยนะครับคนจากสองส่วนนั่งไม่ติด จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในระหว่างที่เรารณรงค์ให้คนไปวันที่ ยี่สิบแปด นั้น มีการนะครับกล่าวหาโดยตลอด ว่าจะเป็นการปูทางให้กับการรัฐประหาร เราแถลงกันที่นี่กันทุกครั้ง ว่าไม่เอาการรัฐประหาร มีภารกิจเพียงแค่สามข้อ นายกลาออกพรรคร่วมถอนตัว ปกป้องอธิปไตยของชาติ คำพูดของคุณสนธิลิ้มทองกุล ก็เป็นลักษณะการตัดพ้อต่อว่า ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องการรัฐประหาร เพราะฉะนั้นมติเนี่ยนะครับของคณะ รวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหารและไม่เอาอุ้งอิงเฉกเช่นเดียวกัน เพราะเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าวอรูมของรัฐบาล คาดไม่ถึงจะมีวอรูมฝ่ายค้านด้วย ฝ่ายค้านนี่ขยันมากกว่าเที่ยงคืนออกแถลงการ รัฐบาลนี่ดาหน้า เมื่อวานนี้คนในรัฐบาลเนี่ยครับ ทีวีพยายามจะนัดมาเจอเนี่ย ไม่กล้าเจอกันทักราย แต่ได้เจอกับฝ่ายค้าน เพราะเนี่ยครับเขาได้ควานหากันว่า จากเรื่องคลิปจนกระทั่งรวมพลังแผ่นดินนั้น เพื่อปกป้องอธิปไตยนั้น มันไม่มีช่องว่างที่จะมาสวนเลย คุณสนธิก็ประมาณว่า เดินไปเนี่ยครับมือไปโดนแก้วตกใบไอ้พวกนี้ดีใจใหญ่ต้านรัฐประหารต้านรัฐประหาร ผมบอกไปยังพรรคเพื่อไทยว่า ถ้าคุณรังเกียจการรัฐประหาร ตามที่คุณประกาศนั้น คุณไปรับเสียงสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งเอาไว้เนี่ย มาโหวตให้เศรษฐาทวีสินได้ยังไง คุณไปเอาพรรครวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐตอนนั้นตอนนี้ถอนมาแล้ว ภูมิใจไทยตอนนั้นตอนนี้ถอนไปแล้ว วันนี้เนี่ยนะครับ ทีมเนี่ยนะครับยังออกมาด่าประชาธิปัตย์เรื่องบอยคอตการเลือกตั้ง แต่ก็เอาไว้ในรัฐบาล ผมเรียนว่าเนี่ยนะครับ คนในพรรคเพื่อไทยนั้น ไม่ว่าตั้งแต่ที่ปรึกษานายกมาเนี่ย ลืมมองไปที่คณะรัฐมนตรี ว่าบัดนี้คนที่เขากล่าวหาทั้งหมดนั้น จากการระบัดสัตว์ข้ามขั้ว ทรยศต่อสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชนนั้น ล้วนอยู่ในรัฐบาลทั้งสิ้น เกลียดเผด็จการก็นอนอยู่กอดอยู่กับเผด็จการ เกลียดการรัฐประหาร ก็เอาสิ่งที่คณะรัฐประหารเขาส่งมามอบให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมนี่รู้จักคนเหล่านี้ดี วันเวลาการดำรงตำแหน่งตั้งแต่ไทยรักไทยจนกระทั่งพรรคเพื่อไทย ก่อนการรัฐประหารเนี่ยพระนาท่านเนี่ยเพ่นพ่านเต็มพรรคเต็มทำเนียบหมด พอรัฐประหารหายหัวหมดทุกคนเหมือนกัน ผมนับหัวได้เพราะพวกนี้ไม่เคยออกมาต่อต้านการรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าไม่ไปสมคบสยบยอม หักหลังเอาประชาชนออกจากที่ชุมนุม เพื่อแลกเปลี่ยนกับการออกนอกประเทศ คุณจะหนีคดีจำนำข้าวได้ไหม เพราะฉะนั้นอย่ามาอวดอ้างการเป็นนักประชาธิปไตย คุณก็แค่นักผลประโยชน์ แต่ปากประชาธิปไตยเนี่ยใจคุณหนักกว่าเผด็จการหลายเท่านักผมจะบอกให้ ให้เรียงหน้ากันมาเลยทั้งพรรค ต่อมาพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชน ผมไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งทับสองที่เขาตัวนายกสั่งพรรค จึงมีคนตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจถึงสองคน ประเด็นต่อมาก็คือว่าการที่คุณออกแถลงการ และเนี่ยนะครับสัมภาษณ์ เรียกร้องให้ประชาชนถอนตัวจากการชุมนุม มีข้อนี้ด้วยนะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น เพราะ กล่าวหาว่านี่คือการปูทางการรัฐประหาร ผมอยากจะบอกความไปยังพรรคประชาชนว่า พวกเรา แสดงตนรับผิดชอบ ไม่มีหน้าที่นี่นะครับยุให้คนอื่นไปชุมนุม แล้วตัวเองไม่รับผิดชอบ การจะรัฐประหารนั้น ไม่มีใครสามารถกวักมือให้ทหารเนี่ย ไปเดินหน้าเนี่ยครับกองทัพบกว่าออกมารัฐประหารเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำได้หรอก แต่การรัฐประหาร มันเกิดจากอะไรครับลองไปดูเหตุผลเดิมๆเกิดจากรัฐบาลทุจริตฉ้อฉล เกิดจากการแทรกแซงองค์กรอิสระ เกิดจากความสร้างความแตกแยก เกิดจากการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องการขายชาติก็ตาม ไม่มีประชาชนคนใด เขาจะเรียกร้องการรัฐประหารได้ และข้อเท็จจริง บนเวทีก็ไม่มีการเรียกร้องการรัฐประหาร นั่นเนี่ยนะครับคือการกระทำของรัฐบาลที่ไปทุจริตฉ้อฉล และก็มีพฤติกรรมที่ผมเรียงตามลำดับนั้น แล้วถามว่าพรรคฝ่ายค้านจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อจะหยุดยั้งการรัฐประหาร หนึ่งพรรคฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน เพราะมีอยู่สามกรณีที่เข้าข่ายน่าสงสัย ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับเจอกันผมก็พูดในรายการ หนึ่งเมื่อคุณอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในประเด็นหลบเลี่ยงภาษี ตั๋ว พี เอ็น คุณได้อภิปรายเรื่องการรุกที่ที่เขาใหญ่ คุณได้อภิปรายถึงการโกงที่วัดสนามกอล์ฟอันไพ คุณได้อธิบายว่ายุทธการต่อไปนี้นั้น จะโรยเกลือ ปรากฏว่า ไม่มีเกลือ เหลือแต่สารส้มทุบ เพราะถ้าคุณไปยื่นทั้งสามเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ในเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยข้อหาที่หลบเลี่ยงภาษีตามที่คุณอภิปรายเรื่องตั๋ว พี เอ็น เรื่องโกงที่หลวงโกงที่วัด คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับไปก่อนที่จะมีโอกาสคุยโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซน แต่คุณไม่ทำ คุณเคยอธิบายว่าไม่ต้องการใช้หอกทมิฬแทงทมิฬ ไม่ต้องการใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ แต่คุณไปใช้เรื่องนี้กับศักดิ์สยามชิดชอบ และเพิ่งไปใช้กับพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ก่อนหน้านั้นก็ใช้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้ว เขาบอกว่านะครับเป็นประเด็นเรื่องการทุจริตไม่ใช่เรื่องจริยธรรม แต่ผมบอกว่าเลี่ยงภาษีนะไม่ใช่การทุจริต โกงที่วัดรุกที่หลวงนี่ก็ทุจริต ไม่ยื่น ยื่นทุกคน ยกเว้นอุ๊งอิ๊งไม่ยื่น ถ้าคุณได้ทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้าน ปิดประตูการรัฐประหารโดยสิ้นเชิง คุณอุ๊งอิ๊งเธอไม่มีโอกาสที่จะไปพูดโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซนแต่เพราะพรรคประชาชนไม่ทำหน้าที่ไม่โรยเกลือตามคำประกาศ แต่ไปโรยสารส้มแทนตามที่ผมบอก ประเด็นต่อมา เมื่อมีปรากฏการณ์คลิปหลุด วุฒิสภา ร้องไปยังประธานวุฒิไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่พรรคฝ่ายค้าน พรรคภูมิใจไทยเขาเสนอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในประเด็นเรื่องความมั่นคงของชาติ จากกรณีคลิปหลุดและพฤติกรรมต่างๆ แต่พรรคประชาชนยังไม่เห็นชอบด้วยจนกระทั่งถึงบัดนี้ ถามจริงๆคุณเป็นฝ่ายไหนกันแน่ รัฐบาล ฝ่ายค้าน ถ้าคุณทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้าน ภาคประชาชนก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับคุณ แต่เขาออกมาปกป้องอธิปไตย เรียกร้องให้นายกลาออกพรรคร่วมถอนตัว คุณดันมาเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมถอนตัวจากที่ชุมนุม ผมบอกเรื่องนี้เพื่อให้คุณไปทบทวนเสีย คุณอย่ามาใส่ความประชาชนว่าเขาเรียกร้องการรัฐประหาร และผมวาดหวังว่าบรรดาแกนนำที่ออกเรียงหน้ามาแถลงข่าวนะ ถ้ามีรัฐประหารเกิดขึ้น ขอให้พรรคประชาชนได้แถลงการประกาศนำทัพประชาชนสู้กับคณะรัฐประหารจะไม่หนีแม้แต่เพียงคนเดียว ส่วนพรรคเพื่อไทยไม่ต้องไปร้องขอกับเขาเพราะเขาหนีตลอดชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับโดยสรุปความก็คือว่า เรื่องการกล่าวหาการชุมนุมความจริงไม่มีเรื่องอื่นใดเลย เรื่องคุณสนธิซึ่งก็ไม่ได้เรียกร้อง การรัฐประหารอย่างที่ผมบอกตัดพ้อต่อว่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าและเราจะเอาอย่างไรต่อ บัดนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องหลายคนต้องไม่ลืมว่า คณะคปทเนี่ยนะครับพิชิตชัยมงคลและคณะเนี่ย เขาตั้งเวทีมาเป็นแรมปีแล้ว ที่สะพานชมัยมยุเชษฐ์ เป็นทัพหน้า นะครับอยู่ติดประชิดทำเนียบรัฐบาล เดี๋ยวไปนะจุดนะครับกระทรวงนี้กระทรวงนั้น พรรคการเมืองนี้พรรคการเมืองนั้น มีการปราศัยกันทุกวัน และคอยประคับประคองสถานการณ์นะครับกว่าทุชุดใหญ่จะได้รวมตัวกัน เขาอยู่ประจำเป็นแนวหน้าให้กับพวกเรา ถ้าเทียบได้ก็เหมือนกองทัพภาคที่สองแหละ และกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมกัน เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดที่มากันได้ พี่น้องสามารถไปนะครับร่วมชุมนุมได้ทุกวัน ที่สะพานชมัยมยุเชษฐ์ ตลอดระยะเวลาที่เรานัดหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานั้น เขาเป็นกลไกที่สำคัญ คปท.กองทัพธรรมสปปส.ปกติพี่น้องก็ร่วมบริจาคพอจะเป็นค่าเครื่องเสียงให้บ้าง แต่ปรากฏว่าพอเขาเข้ามาช่วยนะครับคณะเตรียมงานกันทั้งหมด บัญชีของเขาไม่มี ไม่มีคนบริจาคทีนี้นะครับเวทีก็ยังมีทุกวัน งานเข้าสิครับ เพราะเนี่ยนะครับเขาต้องการสู้กับความไม่ชอบธรรมต้องการจัดการรัฐบาลชุดนี้ พี่น้องอย่าให้เขาต้องไปหนีเจ้าหนี้ค่าเครื่องเสียงค่านู่นค่านี่เลยครับ ขอเชิญพี่น้องเนี่ยนะครับรักษาเวทีด่านหน้าของพวกเราเอาไว้ที่สะพานชมัย มีบัญชีของคปท.พี่น้องช่วยบริจาคคนละเล็กคนละน้อยรักษาเขาให้เป็นทัพหน้าของพวกเราต่อไปเถอะครับ และเนี่ยนะครับต่อไปนี้เราอาจจะมีเวทีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะครับหลังจากทับหน้าตึงเอาไว้ เวทีต่างจังหวัด เราอาจจะเลือกจังหวัดที่มีความพร้อม เช่นสามารถรวบรวมประชาชน จะ สามพัน ห้าพัน หมื่น เราก็จัดทัพใหญ่ไป นะครับในระหว่างนี้หรือสถานการณ์ที่ฉับพลัน ในกรุงเทพมหานคร เราก็จะมีการปรึกษาและแถลงข่าวนัดหมายกันเป็นระยะระยะ และคาดหมายกันว่า เวทีใหญ่กันแบบสุดๆกันอีกรอบนั้นนะครับ วางไว้ปลายๆยกเว้นว่ารัฐบาลหาเรื่องก่อนนะ เอาไว้ประมาณกลางเดือนสิงหาคม ถามว่าทำไมนานขนาดนั้นบอกว่าไม่นานเลยระหว่างทางนี้ทุกวันคปท.กองทัพธรรมสปปสเนี่ยเขาตรึงไว้ให้ คณะเราเรียกตามมาได้ตลอดเวลาพี่นกเขามีหน้าที่โทรศัพท์ตาม นะครับโดยโทรศัพท์รุ่นใหม่สุดแล้ว นะครับ นะครับเมื่อนับจากโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ปฏิทินเนี่ยนะครับกับสถานการณ์ถัดจากนี้ ผลเนี่ยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งวันนี้ การยุติในการปฏิบัติหน้าที่ แน่นอนที่สุดคุณภูมิธรรมเวชยชัย บิ๊กอ้วน สหายใหญ่เนี่ยจะมาทำหน้าที่ รักษาการนายกรัฐมนตรี ฟังเสียงพี่น้องคงจะมีความหวังกันมาก นี่เขาจะรู้ไหมว่าคนสรรเสริญเขาถึงขนาดนี้ เขาคือความหวังของชาติใช่ไหม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เพราะเนี่ยนะครับในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ย มีหลายวาระ วาระหนึ่งนั้นเนี่ยคือการรับเรื่องเพิ่มเติม เรื่องกรณีที่ประธานวุฒิเนี่ย ดำเนินการเนี่ยครับร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ กรณีของคุณภูมิธรรม ในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรม ในเนี่ยนะครับ ในคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ก็คือว่ารับพิจารณาเพื่อรอวันวินิจฉัยต่อไป นั่นหมายความว่า หลังจากอุ๊งอิ๊ง ยุติ ก็ถึงคิวคุณภูมิธรรม ไม่ต้องรอพระอาทิตย์ทรงกรดและรุ้งกินน้ำอย่างไรก็ไปเหมือนกัน นะครับเรียงกันตามลำดับลองไปดูมติของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ และ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่แล้ว ในส่วนของปปช เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งรัฐธรรมนูญ บัญญัติชัดเจนว่าจะต้องพิจารณาโดยพลัน บัดนี้เกือบ หกสิบวันแล้วใช่ไหม นะครับพรุ่งนี้ คณะของ คุณชาญชัยปีนกเขา สมชายแสวงการ อาจารย์เจตโทนวนิก พลเรือเอกพจุลตามประทีป ก็จะไปที่ปปช เพราะทันทีเนี่ยนะครับหน้าที่ของปปชความจริงจบแล้ว มีหน้าที่เพียงแค่ไปส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญบัญญัติให้ใช้เวลาเพียงแค่สิบห้าวัน หลังจากรับเรื่อง มีโทษอยู่สามโทษ นะครับจากบุคคลสามส่วนด้วยกัน หนึ่งคณะรัฐมนตรี สองสสบวกกับกรรมาธิการ สามวุฒิสภา มีโทษอยู่สามโทษ หนึ่งคือให้พ้นจากตำแหน่ง สองเนี่ยนะครับ จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สามต้องชดใช้ ในวงเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้าน ภายในยี่สิบปี เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ความเป็นจริงในส่วนของภาคประชาชนนั้น เราได้สำแดงพลัง กันอย่างครบถ้วน วันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องนี้นะครับ อธิบายกว้างๆสาระหลัก อยู่ที่ท่านอาจารย์ปานเทพที่ได้อธิบายความว่า สิ่งที่พี่น้องได้ช่วยกันเนี่ยบริจาคเนี่ยกว่า ห้าหมื่น รายชื่อนั้นเนี่ย การชุมนุมทางการเมืองวันเดียว พี่น้องร่วมแรงร่วมใจเพราะเขารู้ว่าเหลือเงินเท่าไหร่ให้กับกองทัพภาคที่สองหมดนั้น สามสิบล้านเนี่ย นี่เป็นปรากฏการณ์ผมไม่เคยเห็นการบริจาคเร็วที่ไหนในทางการเมืองมากขนาดนี้มาก่อน แต่เพราะนี่เป็นวาระของบ้านเมือง นี่เป็นวาระของความรักชาติ จึงได้สร้างปรากฏการณ์กันใหม่ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเราอาจจะมีนะครับในกรุงเทพนอกจากสะพานชมัย อาจจะเป็นหอประชุมใหญ่เล็กธรรมศาสตร์ หรืออาจจะเป็นจุดอื่นใดนะครับ หรือแม้กระทั่งต่างจังหวัด เราจะได้อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบตามลำดับ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์มาถึงขณะนี้ถ้าโดยประสบการณ์ นะครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้ หลังจากประชาชนสำแดงพลังสามวันนั้น หลังจากนี้เนี่ยนะครับ มีแต่สารวันเตี้ยลง นะครับ ไม่มีอะไรจะดีไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ใครก็ตาม ถ้าทำไม่ดีกับชาติบ้านเมืองนะครับ ไม่ว่าใครก็ตาม ประเทศนี้มีพระสยามเทวาธิราช มีพระแม่ธรณี ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และพระแก้วมรกต มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมือง ไม่มีใครปล่อยให้บ้านเมืองไทยนั้น นะครับ ใครจะไปขายชาติ ทรยศชาติ ปรากฏนี้เนี่ยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สำแดงแล้ว แล้วเราก็คงจะได้นัดหมายกันเวลาต่อไปนะครับ ขอเชิญคนอื่นนะครับ แถลงแต่ละครับ